สวัสดีครับพบกับผมนะครับเบบี้บอยนะครับจากช่องตระกูลแมงฟิล์มนะครับผม ตอนนี้นะครับผมก็อยู่ที่บ้านโนนหอมนะครับ วันนี้นะครับ แมงกะบี้นะครับก็จะมาหานะครับครูวันชัยนะครับผมซึ่ง ครูวันชัยเนี่ยก็เป็นครูสอน นะครับ ดูแลนะครับ ที่นี่นะครับที่นี่ก็คือศูนย์ พัฒนาเด็กเล็กนะครับ บ้านโนนหอมนั่นเองนะครับผม เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูบริเวณทางด้านในนะครับ ว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวเราไปกันเลยนะครับ เอาละครับตอนนี้ผมก็เดินเข้าไปนะ FC ทุกคนนะครับ จุดทางด้านนี้นะครับ ก็อยู่ใกล้กับถนนนะครับ นี่นะฮะอยู่ใกล้ถนนเลยนะครับผม ทางซ้ายและขวานะครับ ก็เป็นเขตชุมชนนะครับทุกคนเขตชุมชนนะครับ ตอนนี้เราก็เดินเข้ามานะครับผม ก็ ทางฝั่งนี้นะครับก็จะเป็น อาคารครับตัวอาคารครับก็จะมีสองฝั่งด้วยกัน นี่ครับตรงนี้ก็เป็นศูนย์พัฒนานะครับเด็กเล็กนะครับผม บ้านโนนหอมนะครับนี่ ครับนี่ก็เป็นตัวอาคารนะครับผม ส่วนครูวันชัยนั้นอยู่จุดไหน นะครับเดี๋ยวเราเดิน ตามหาก่อนอยู่ตรงไหนเนาะ นะครับ มาทางด้านหน้านะครับ เราก็เห็นนะครับ นี่นะครับ อันนี้เป็น ชิงช้าบ้างอะไรบ้างนะครับทุกคน มีรถไฟด้วยนะครับ นะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปหาครูวันชัยดีกว่านะครับผม โอเคครับผม เจอครูวันชัยแล้วครับสวัสดีครับครูวันชัย
เอาสวัสดีครับผม
มาแล้ว
ครูวันชัยชาแนลนะครับผม
ครูวันชัยมาแล้วนะครับผมวันนี้นะครับ แมงกะบี้นะครับแล้วก็เอ็มนะครับก็ได้มาหาครูวันชัยนะครับผม ครูวันชัยเนี่ยนะครับ ก็อยู่ประจำจุดนี้ใช่ไหมครับ
ครับผมอยู่ที่สังกัดองค์การบริหารส่วนตำบลโนนหอมนะครับแต่ทำงานแยกส่วนออกมาก็คืออยู่ที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านโนนหอมนะครับอยู่นี่ก็รักษาการตำแหน่งหัวหน้าสถานศึกษานะครับ
ครับ อ๋อ ครับ
ก็พาน้องๆครูนะครับดูแลเด็กนะครับในช่วงอายุตั้งแต่2ขวบถึง4ขวบนะครับผมก่อนที่จะส่งไปโรงเรียนใหญ่ก็ต้องผ่านผม
โรงเรียน โรงเรียนใหญ่ที่ไหนครับครู
โรงเรียนใหญ่ก็ถัดไปเลยครับโรงเรียนชุมชนโนนหอมไผ่ล้อมนะครับ เป็นโรงเรียนประจำหมู่บ้านครับผม
ครับโรงเรียนประจำหมู่บ้านเลยนะครับผม
ครับ
ครูวันชัยเนี่ยนะครับมาประจำการอยู่ที่นี่ประมาณกี่ปีแล้วครับ
โอ้ผมอยู่นี่ตั้งแต่ยังไม่ได้เป็นข้าราชการเป็นลูกจ้าง
เป็นลูกจ้างอยู่ใช่ไหมครับ
ต่อ มาก็บรรจุเป็นข้าราชการครับก็
ก็ประมาณ
12 ปีแล้วครับผมอยู่นี่
โอ้โห
12 ปีครับ
12 ปีนะครับ
อยู่นานจนเขาตั้งเป็นหัวหน้าศูนย์เด็ก
12 ปีเลย
<laughs> เป็นหัวหน้าสถานศึกษาครับผม
อ๋อตอนนี้คือครูวันชัยนี่ก็มีอีกหนึ่งตำแหน่งก็เป็นหัวหน้าเลยใช่ไหมครับ
ครับเป็นหัวหน้าสถานศึกษาครับผม
อ๋อ แล้ว ครูวันชัยจำได้ไหมครับว่ารุ่นที่ครูวันชัยสอนรุ่นแรกเนี่ยป่านนี้เขาโตเป็นหนุ่มหรือยังครับ
โอ้โหมีจะบอกครับ
<laughs> อีกแล้วครับมา
ผมกำลังเนี่ยลูกเขามา
เออเออ
ลงชื่อนะครับเข้าศูนย์เด็กแล้วนะครับ
ครับ
รุ่นแรกที่ผมมาผมทันแล้วตอนนี้น่ะเขาเป็นสาวเขาแต่งงานแล้วเขาก็มีลูกแล้วจะนำจะเข้าศูนย์เด็กแล้วครับเนี่ยเข้าแล้วครับแล้วแต่ยังไม่ได้นำ
เอาแต่งงานแล้วเหรอครับ อ่า
มาให้ครูชัยดูแลแต่ลงชื่อได้แล้วเพราะอายุครบ2 ปีแล้ว
ครับผมก็คือรุ่นแรกเนี่ยก็แต่งงานไปแล้ว
<laughs> แต่งงานแล้วครับผม
โอ้
สอนลูกสอนหลานต่อไปก็จะเหลนหลอดขอดก้นขี้หอยนะประมาณภาษาทางนี้ก็บอกนะครับ
<laughs>
ลูกหลานเหลนโหลนหลอดนะครับ
อ๋อ ครับผมครูวันชัยครับครูวันชัยเปรียบเด็กน้อยเนี่ยเหมือนกับอะไรครับ
ผมเปรียบเหมือนผ้าขาวครับผมผ้าขาวที่ยังไม่ได้มีใครไปแต้มไปแต่งอะไรนะครับส่งมาให้ผมที่ศูนย์เด็กนะครับมีแต่ครูชัยนี่แหละครับเป็นคนแต้ม
อื
<laughs> อยากสอนให้เขาเป็นอะไรนะครับร้องเพลงการมีกิจกรรมคือมาศูนย์เด็กเนี่ยไม่ได้เน้นว่าโอ้โหฉันส่งลูกมาศูนย์เด็กลูกฉันต้องเขียนเป็น
ม ครับ
ต้องโอ้โหทำอะไรเป็นเหมือนกับผู้ใหญ่ไม่ใช่นะครับ
อืม
การนำเด็ก2 ขวบถึง4 ขวบมาอยู่รวมกันเหมือนกับนำเด็กมาให้เรียนรู้กับสังคมภายนอกนอกจากเขาอยู่ในบ้านแล้วมาเนี่ยสังคมเด็กเขาจะต้องทำยังไงการอยู่ที่บ้านมีของเล่นคนเล่นคนเดียวเยอะแยะมากมายไม่ต้องแบ่งใครเล่น
ครับ ครับ
พอมาอยู่นี่ห้องนึงเนี่ยห้องละ10 กว่าคนวันนี้นะครับ
ครับ
มีของเล่นก็ต้องรู้จักแบ่งปันรู้จักช่วยเหลือกัน
อ๋อ ครับ
รู้จักเล่นแล้วรู้จักเก็บรู้จักแยกของอะไรต่างๆเด็กก็เริ่มมีพัฒนาการแล้วนะครับ
ครับผม
รู้จักสวัสดีครับสวัสดีค่ะมาแต่แรกก็ไม่รู้จักห้องน้ำไม่รู้จักกินอะไรต่างๆก็โยนทิ้งเรี่ยราดแต่ปัจจุบันนี้นะครับตกมาเดือนที่ตั้งแต่พฤษภามาเนี่ยนะครับมาถึงจุดณเดือนปัจจุบันนี้ครับเด็กไม่ทิ้งขยะไม่ทิ้งอะไรลงพื้น
อืมดีเลย
กินเสร็จก็จะเดินมาผู้ชายกินหมดแล้วครับแล้วก็จะถามคือว่าเด็กนะครับเด็กจะเอากินหมดแล้วต้องเอาไปไว้ที่ไหนเอาไปทำยังไงไว้ทิ้งถังขยะก็มีถังขยะให้เด็กมันเก็บนะเด็กเรียนรู้แบบนี้นะครับแต่ที่บ้านไม่มีนะผู้ปกครองว่าโอ้กินแล้วโยนทิ้งเลยแต่มาศูนย์เด็กเนี่ยจะสะอาดสะอ้านนะครับเด็กจะรู้จักเก็บของเล่นก็เหมือนกันเวลาเล่นของเล่นประเภทนี้ต้องแยกต่างหากไม่ได้เก็บรวมกันนะครับเวลาเก็บเสร็จนะครับรู้จักตื่นนอนมารู้จักพับที่นอนเก็บอะไรเก็บโอ้โหเป็นความภาคภูมิใจของครูนะครับที่เราได้ไป
อ่า ครับ อ่า ครับ อืม
ผ้าขาวผืนเล็กๆของแต่ละคนมาเราแต้มแต่งให้เข้าไปเวลาเขากลับบ้านเขาก็รู้จักบางคนเนี่ยเริ่มรู้จักแล้วนะครับบอกพ่อบอกแม่ล้างมืออะไรในช่วงโควิดนะครับล้างมือป้องกันการอยู่ใกล้ชิดกันการเว้นระยะห่างโอ้โหเด็กมันไปกลับไปสอนพ่อแม่เลยนะครับสอนปู่ย่าตายายด้วยนะครับนี่ก็เป็นความภาคภูมิใจอย่างหนึ่งครับผม
ครับ ครับ ก็แสดงว่าน้องๆนะครับ ลูกหลานนะครับที่มา ที่นี่เนี่ยก็รู้จักระเบียบวินัย
ครับรู้จักระเบียบวินัยมากขึ้นมากจริงๆนะครับจากที่บ้านไม่รู้จักอะไรเลยตอนนี้คือมีปัญหาคือเด็กไม่พูดนะครับผม
นะครับ อืม ครับ
อยากฝากมากๆเลยคือเด็กไม่พูดเพราะอะไรเพราะว่าผู้ปกครองนะครับเลี้ยงลูกด้วย
อืม
<laughs> ด้วยโทรศัพท์นะครับก็คือให้
อ๋อ
ซื้อให้เลยนะครับผู้ปกครองซื้อให้เลยเด็กก็เล่นอยู่อย่างนั้นแหละครับเวลาพูดเวลาต่างๆเด็กก็จะมีพัฒนาการช้าในเรื่องของการพูด
อ้าว อ๋อครับผม
นะครับแล้วการอยู่รวมกันก็เด็กก็จะวีนจะโมโหเพราะว่าเล่นโทรศัพท์แล้วจะได้ใจ เจ้าของเป็นเจ้าของเครื่องคนเดียวแต่พอมาเนี่ยนะครับการอยู่รวมกันโอ้โหเด็กจะวีนจะอะไรต่างๆเราก็มาเริ่มเปลี่ยนพฤติกรรมของเด็กที่นี่คือการอยู่รวมกันนะครับแต่ที่บ้านเนี่ยแน่นอนครับผู้ปกครองเลี้ยงด้วยโทรศัพท์พูดก็พูดภาษาโทรศัพท์โอ้ยโอ้ยเย่เลยต่างๆซึ่งผม
อืม
ถูกรับเชิญไปเป็นวิทยากรบรรยายเรื่องเกี่ยวกับเด็กที่ไหนผมจะพูดทุกที่นะครับใช่อยู่บางครั้งมันก็เป็นสิ่งที่ดีเด็กมันรู้จักเทคโนโลยีต่างๆแต่เราต้องอยู่ใกล้ชิดกับเด็กนะครับอยู่ใกล้ชิดกับเด็กให้เวลาเขานะครับให้เวลาเขาเล่นเอ้า30
ครับ อืม
นาทีนะจะออกเป็นภาษาภูไทยแล้ว30 นาทีหรือว่า1ชั่วโมงแล้วก็หยุดนะครับหากิจกรรมอย่างอื่นให้เขาทำแต่ที่บ้านไม่ได้ครับโอ้โหเอาซะจนแบตหมดแบตหมดก็ต้องไปเสียบปลั๊ก
ครับ อืม ครับ
ให้เล่นต่อนี่เป็นห่วงนะครับเป็นห่วงประชากร คนไทยแถวแถวบ้านเรามากๆเลยนะครับเพราะว่าเขาไม่รู้จักถ้าเราไปดูในคลิปดูในสื่อต่างประเทศโอ้โหลูกของเขาเนี่ยเขาจะต้องจัดการเป็นเวลานะครับเขาก็ให้ทันกับเทคโนโลยีเหมือนกันแต่ของเราไม่ได้นะครับไปเล่นเล่นจนแบตหมดก็ต่อแบตให้นะครับนี่ฝากไว้นะครับผม
อืม ครับ อ๋อ ก็คือนี่คือเป็นอีกหนึ่งปัญหาที่แบบว่าเอ๊ะ ก่อนที่จะเข้ามาที่เนี่ยศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเนี่ยนะครับ เด็กๆเนี่ยก็มีปัญหาเรื่องของการที่แบบว่าไม่ค่อยพูด
เด็กไม่พูดครับเนี่ย 3 ปีบางคน3
อืม
ปีแล้วยังไม่พูดเลยนะครับบางคนจะส่งเนี่ยไปถึงโรงเรียนใหญ่โรงเรียนใหญ่เขายังบอกโอ้ยังแปลกใจเด็กทำไมยังไม่พูดนะครับแต่ก็พูดนะครับแต่ช้านะครับพอช้าแล้วพัฒนาการอะไรต่างๆก็จะช้าตามไปด้วยนะครับผม
ครับผม อ่า แล้วอย่างนี้นะครับรุ่นที่แบบว่าเขา เหมือนกับว่าผ่านจากตรงนี้แล้วกำลังจะเข้าไปที่โรงเรียนประถมใช่ไหมครับ
ครับผม
ครูวันชัยได้สังเกตเห็นลูกศิษย์เราไหมว่าเวลาที่เขาจบจากตรงนี้ไปแล้วก็ไปต่อที่โรงเรียนประถมเนี่ยนิสัยเขาเป็นยังไงบ้าง
สังเกตแน่นอนครับเพราะว่าเราก็อยู่ในชุมชนนี้เหมือนกันนะครับคือเราสอนมาตั้งแต่เด็กแล้วนะครับซึ่ง
อ่า ครับ
พอเขาโตขึ้นก็ยังอยู่ในสายตาของเรา ในส่วนที่เรา control เขาได้ผมก็จะนำเขามาฝึกรำมวยโบราณ
ครับ อืม
ออกงานต่างๆนะครับในจังหวัดสกลนครต่างๆนะครับถ้าเป็นผู้หญิงก็สอนฟ้อนภูไทยให้ถ้าเป็นผู้ชายก็สอนรำมวยโบราณ
ครับ อืม ครับ
นะครับแล้วรวมกับโรงเรียนใหญ่เขาด้วยนะครับจะรวมกันจัดทำเป็นโครงการขึ้นอะไรขึ้นหรือไม่โครงการก็ปกตินะครับตอนผมหนุ่มๆนะครับก็จะรวมตัวกันที่ลานวัด
อืม
เย็นๆมาเนี่ยก็จะมีการฟ้อนรำกันนะครับอย่างเช่นเอาสมมุติว่าเขามีการจ้างวานที่จะไป งานที่โรงแรมอะไรประมาณนี้
ครับ
เราต้องมีการซ้อมกันนัดซ้อมกันที่วัดเพราะฉะนั้นกลุ่มเยาวชนอะไรต่างๆเนี่ยในกลุ่มที่เรา
อ๋อ
ดูแลได้เนี่ยครับ จะอยู่กับเราหมดไม่ว่าตั้งแต่เด็กศูนย์เด็กนะครับไปจนถึงเขาโตเป็นวัยรุ่นทุกวันนี้ก็ยังอยู่เหมือนกันนะครับเดี๋ยว
อืม
ว่างๆจะพาไปจับกลุ่มวัยรุ่นนะครับว่าครูชัยอยู่กับวัยรุ่นอยู่ยังไงนะครับผม
อ๋อ
แล้วส่วนที่เรา ดูแลเขาไม่ได้ confirm เขาไม่ได้ล่ะครับเป็นยังไงทีนี้เขาก็เป็นไปล่ะครับผมไปติดยา
อืม
ทำอะไรต่างๆซึ่งมันไม่ถูกต้องไป แว้นรถอะไรต่างๆนานาสิ่งต่างๆเหล่านี้ เราตามไม่ได้
ครับ
แต่เขาก็จะมีตัวอย่างนะครับอย่างเพื่อนกลุ่มนี้เขาไม่ได้ไปแว้นรถเขาไม่ได้ไปติดยา
อืม
เขาเห็นว่าเขาอยู่กับกลุ่มครูชัยเขาก็จะเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนนิสัยของเขามาเข้ากลุ่ม นะครับเปลี่ยนนิสัยของเขามาเข้ากลุ่มถามว่าเข้ามาได้ทั้งหมดเลยไหมก็ไม่ทั้งหมดนะครับแต่ก็ภูมิใจว่าเขากลับเข้ามาเข้ากลุ่มที่เด็กที่ดีครับผม
อืม อ่า ก็ถือว่าเป็นการเปลี่ยนนิสัยนะครับ
ครับผม
นะฮะก็คือให้มาเข้ากับกลุ่มคนที่แบบ นี่เป็นคนนิสัยดีนะครับผมอัธยาศัยดีนะครับ
ครับผม ด้วยผ่านสื่อวัฒนธรรมต่างๆแล้วนี่ครับฟ้อน
อืม
รำมวยโบราณซึ่งโอ้เราไปออกงานนะออกงานแต่ละงานเนี่ยถึงแม้จะได้ค่าตอบแทนที่น้อยนิด100 200แต่เด็กก็มีความภาคภูมิใจนะครับว่าเพื่อนเขาก็ได้เราก็ต้องได้เวลาเขาไปนะครับเราไม่ได้เน้นในเรื่องของ
อ๋อ ครับ
ค่าจ้างด้วยนะครับสำหรับครูชัยไม่เน้นนะครับเวลาไปงานไหนต่างๆเนี่ย
ครับ
<laughs> ผู้ว่าจ้างเขาเสนอมาว่าจะให้เท่านี้
ครับ
ครูชัยไม่เคยนะครับว่าเอ้าต้องจ่าย 20,000 30,000 อะไรประมาณนี้ไม่เคยครับเพราะว่า
อืม
เราใจรักในเรื่องของวัฒนธรรมด้วยแล้วก็สอนนักเรียนด้วยนะครับว่าอย่าให้เงินนะครับมาเป็นอำนาจเหนือเราใช่อยู่เงินเป็นสิ่งที่เราจะต้องใช้มีความจำเป็นแต่เราจะต้องมีบรรทัดฐานในการที่จะ ควบคุมระหว่างเงินกับเรานะครับผม
อ๋อหมายถึงว่าไม่อยากให้เรื่องการเงินเนี่ย
ครับ
นะครับครอบงำเรา
ไม่ให้เงินมาครอบงำบอกว่าเงินต้องเป็นหลักแหละฉันไม่ไปแหละฉันไปฉันต้องได้เงินบาง
อ๋อ
ทีงานฟรีก็ยังได้นะครับภาษาทางนี้เขาว่าเรานาวาน
อืม
นาวานก็คืองานฟรีนะครับ <laughs> บางทีผู้ว่าจ้างมาโอ้ยงานนี้
อ่า
<laughs> งบหมดก่อนนะครูชัยนะครับนาวานได้ไหมได้ครับก็จัดให้ครับขอแค่เอาค่าน้ำมันค่าสีเขียนลายเพ้นลายอะไรประมาณอย่างนี้
ครับ อ่า
ก็ว่าไปนะครับหรือขนมข้าวต้มให้เด็กคนละ5 บาท 10 บาทก็ว่ากันไปนะครับผม
อ๋ออันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะครับนาวาน
นาวานก็คือ <laughs> ไปคือวานนะครับวาน
วานวาน
ไหว้วานกันนี่แหละครับ
ไหว้วานนะครับ
ครับ
ก็เข้าใจว่าเอองบประมาณเขาอาจจะไม่ค่อยเยอะ
ครับผมแต่
นะครับอาจจะมีจำกัดนะฮะ
ครับผมเด็กๆก็รับทราบนะครับบางงานก็โอ้โห
อืม
งานนี้ทำไมได้เยอะจังครูชัย
อ้าว <laughs> อ๋อก็คือแต่ละงานมันไม่เหมือนกันนะครับ
ผู้ว่าจ้างให้เยอะอะไรประมาณนี้นะครับ ไม่เหมือนกันครับเราจะมาโอ้มาเหมือนกับค่าตัว
อืม
ว่างานเนี้ยฉันต้องได้500นะ
ครับ
งานไหนไม่ได้500ฉันไม่ไปนะไม่เคยมีครับผมไม่เคยสั่งสอนลูกศิษย์ผม
ไม่เคย อืม
แบบนั้นสักทีหนึ่งครับ
ที่ไปไกลสุดนะครับจังหวัดอะไรครับ
โอ้โหสงขลายะลานราธิวาส
โอ้โห
<laughs> ภาคเหนือก็เชียงใหม่เชียงรายครับผม
ไปเหนือจดใต้
ครับเหนือจะใต้ไปหมดครับผม
แล้วอย่างไปภาคใต้ก่อนนะครับเดินทางกันยังไงครับ
ไปทัก เดินทางก็2 วัน 2 คืนอยู่ในรถแหละครับผม
โอ้โหเดี๋ยวนะครับ
ก่อนจะถึงที่หมาย
อันนี้เนี่ยเป็นบขสรถทัวร์หรือว่าเป็นรถต่างหาก
เป็นรถตู้ครับไปแต่ละครั้งก็ต้องเราต้องใช้รถตู้เพราะเรา
อ่ะใช้รถตู้ทีมงานเราใช่ไหมครับ
ครับผม
เป็นทีมงานนะครับผม
ครับผม
เป็นขบวนเดียวกัน
ครับผม
ภาคใต้เนี่ยนะครับจังหวัดสงขลาใช่ไหมครับ
ครับสุราษฎร์ธานี
อ่ะ
ยะรานะครับ
ครับผม
<laughs>
ใช้เวลา 2 วัน
สงขลา 2 วัน 2 คืนโอ้โหนั่งอยู่ในรถกินอยู่ในรถนอนอยู่ในรถครับผม <laughs> เพราะว่าสกลลงไปโอ้โหพันกว่ากิโลครับ
โอ้ อ่ะ ลองเล่าประสบการณ์ให้ฟังได้ไหมครับที่ไปที่ภาคใต้เนี่ยเขารู้ว่าเราเนี่ยมาจากสกลนครเนี่ยเขารู้สึกยังไงบ้างครับ
โอ้
ชาวบ้านแถวนั้น
ไปที่สุราษฎร์ก่อนนะครับไปที่สุราษฎร์เนี่ยไปแสดงที่ห้างนะครับ
ครับ
ห้างเขาจะเป็นห้างใหญ่มากนะครับ ไปโชว์เกี่ยวกับ ผลิตภัณฑ์ชุมชนก็คือเอาผ้าคลามแล้วก็เอาผลิตภัณฑ์พวกอะไรต่างๆในจังหวัดสกลนครของเราที่มีนะครับแล้วก็เน้นที่ผ้าคลามพอไปถึงก็เขายังไม่รู้จักเราเขายังไม่รู้จักผ้าคลามอะไรเป็นยังไงเราต้อง
ครับ ว้าว อ่า ครับ
ช่วง2 วันแรกเนี่ยเราไป5 วันนะครับ2 วันแรกนี่ไม่มีใครมาแวะเวียนเราเลยอะไรประมาณนี้มีแต่เราแสดงก็แสดงรำมวยฟ้อนผู้ไทยก็ให้กับกลุ่มที่ไปด้วยกันดูแล้วก็จบนะครับพอใกล้วันเราจะมานะครับทีนี้ก็โอ้โหนะครับพี่น้องภาคเหนือภาคใต้
อืม อ่า ครับ อ่า
ที่เขาอยู่ตรงนั้นนะครับเวลาเขามาก็มาถ่ายรูปแล้วมาฟ้อนรำฟ้อนยังไงอะไรนี้เขาก็อยากมาใส่เล็บอยากมาฟ้อนแล้วก็ มีการสนใจมากขึ้นนะครับ
อ๋อหลังจากครับ
แล้วก็คนทางภาคอีสานที่ลงไปอยู่ทางภาคใต้ก็เริ่มเข้ามาแล้วครับทีนี้ฉันมาจากฉันอยู่สุรินทร์ศรีสะเกษอะไรต่างๆโอ้มาหาแล้วเพราะว่าเห็นเป็นคนภาคอีสานเหมือนกันก็คุยกันสนุกสนานเริ่มสนุกสนานแล้วครับทีนี้รำมวยโบราณก็เวลาขึ้นเวทีก็โอ้มีคนมาปรบมือมีคนมานั่งเต็มที่นั่งก็เป็นความภาคภูมิใจนะครับว่าโอ้มีอาจารย์มาตอนแรกๆไม่มีใครมานั่งดูเรา
อ๋อ ครับ ครับ
พอ2 วันพอวันที่3นะโอ้นะครับทุกๆวันเลยครับแล้วก็มีกระซิบนะครับพรุ่งนี้มีอีกไหม <laughs> นะครับโอ้ดีใจครับดีใจถ้ามาถามว่าพรุ่งนี้มีอีกไหมก็มีครับก็มีจนถึงวันที่5แล้วก็เดินทางกลับอันนี้ก็คือสุราษฎร์นะครับพอไปที่สงขลาก็ไปเมืองเก่านะครับผม
อ๋อ ครับ
เมืองเก่าที่จังหวัดสงขลาแถวอะไรเนาะนะครับแถวเมืองเก่านะครับตรงนั้นก็คือจะเป็นตึกรามบ้านช่องที่เป็นความเป็นโบราณเป็นบ้านเก่าของเขานะครับก็
อืม
อาจจะแสดงบนถนนเลยนะครับอันนี้แสดงเสร็จก็โอ้โหไม่รู้ว่าผู้คนมาจากไหนเพราะว่าเขาเชิญไม่ได้เชิญหรอกครับมันเป็นนักท่องเที่ยวด้วยอะไรด้วยเป็นเทศกาลอะไรอะไรของเขาไม่รู้นะครับเป็นงานมหกรรมรูปภาพนานาชาติหรืออะไรนี่แหละที่เขาให้เราไปก็คือเขาอยากจะไปดูการเพ้นลาย
ครับ อ๋อ
นะครับในเรื่องของศิลปะ แต่ผ่านสื่อด้วยการรำมวยโบราณนะครับก็เลยได้ไปแสดงตรงนั้นก็ผู้คนดูผู้คนชมเราเยอะมากนะครับนี่คือทางภาคใต้นะครับส่วนทางภาคเหนือนี่ไปบ่อย
ครับ เป็นยังไงบ้างครับภาคเหนือ
ภาคเหนือนี่ไปบ่อยนะครับเพราะว่าเป็น ทุกๆปีนะครับมีงานมหกรรมชนเผ่าพื้นเมืองแห่งประเทศไทยนะครับวันที่9 สิงหาก็จะเอาชนเผ่าทั่วประเทศเลยประมาณเกือบ60ชนเผ่า
ครับ ครับ
ภาคใต้ก็มีอุลักละโบยมอแกนซาไกนะครับภาคอีสานของเราก็ยอโย้ยกะเลิงโซ่ภูไทยทางอีสานตอนล่างก็กุ้ยสะเรนสุรินนะครับแล้วก็ยักษ์รุ่นอะไรต่างๆในนี้คือในภาคอีสานนะครับไทยแสกนะครับส่วนภาคเหนือก็โอ้เยอะมากพี่น้องไม่รู้ชื่ออะไรต่อชื่ออะไรกลุ่มชาติพันธุ์นะครับผมภาคกลางก็
โอ้ ครับ อ๋อ
แถวมอญแถวอะไรต่างๆแถวไทยทรงดำอะไรประมาณนี้โอ้มารวมกลุ่มกันแล้วเป็นที่สนุกสนานมากนะครับถ้าใครไม่ไปงานนี้แต่ละปีเนี่ย
อืม ครับ
<laughs> น่าจะบอกตัวเองว่า
อ่า
คุณควรต้องเสียใจแล้วคุณไม่ได้ไปร่วมงานนี้นะครับเพราะคุณอยากรู้อยากเห็นอะไรต่างๆคุณจะได้ไปเห็นตรงนั้นหมดภูไทยเรานะครับครูชัยก็นำทีมงานไปทีละ2รถตู้3รถตู้อะไรแบบนี้นะครับ
ครับผม ครับ อืม
มีฟ้อนภูไทยคันหนึ่งลำมวยโบราณคันหนึ่งแล้วก็การแสดงด้วยครับการอิ่วฝ้ายเข็นฝ้ายของคนภาคอีสาน
ครับ
คนอีสานเนี่ยในสมัยก่อนเขาปลูกฝ้ายนะครับปลูกฝ้ายแล้วก็นำมาอิ่วนำมาเข็นเดี๋ยววันหลังครูชัยจะพาไปดูนะครับแม่ครูชัยเองนะครับเข็นฝ้ายเป็นเส้นๆแล้วก็นำมาถักทอเป็นผืนผ้าในสมัยก่อนไม่มีโรงงานนะครับคนโบราณไม่มีโรงงานต้อง
อ๋อ
มือนะครับมืออย่างเดียวนะครับทำเป็นผืนผ้าทำไปตัดผ้าเวลาตัดเวลาเย็บเสื้อผ้าก็ต้องเย็บเป็นเย็บโดยไม่ต้องใช้จักรนะครับเย็บมือเลยนะครับเป็นชุดเลยนะครับนี่ก็คือทางภาคเหนือนะครับในทุกๆปีเราก็จะเห็นนะครับเวลา
มืออย่างเดียวเหรอครับ อืม ครับ
กลุ่มภูไทยขึ้นไปรำมวยโบราณเนี่ยคนไม่รู้มาจากไหนต่อไหนนะครับห้องประชุม เต็มทุกๆครั้งทุกๆรอบที่มีการแสดงนะครับแสดงที่ศูนย์วัฒนธรรมแห่งชาติ หอประชุม <laughs> แทบแตกครับผมเวลาภูไทยขึ้นเวทีนะครับเพราะว่ามีหลายกลุ่มชาติพันธุ์เขาจะทำเป็นซุ้ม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 กว่าเกือบ60กว่าชาติพันธุ์นะครับพอภูไทยแสดงเขาก็พากันหลั่งไหลเข้าหอประชุมนะครับเขาไปดูอยากดูการฟ้อนภูไทยอยากดูการรำมวยโบราณนะครับนี่คือทางภาคเหนือภาคกลางก็ไปบ่อยนะครับกรุงเทพมหานครลงไปบ่อย
ครับผม อืม
จนกระทั่ง จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับ
ครับ
ให้ไปสอนรำมวยสอนฟ้อนภูไทย
อ๋อ
ปีนี้ปีเมื่อกี้นะครับถึงโควิดจัดระบาดขนาดไหนเขาก็จัดนะครับพาแรง
พาแรง
จัดพาแรงของจุฬาลงกรณ์เมื่อกี้นะครับเขาใช้ดีมของภูไทยเลยครับชุดภูไทยการแสดงรำมวยโบราณฟ้อนของคนภูไทยทั้งหมดเลยนะครับก็คือเนี่ยมาเรียนรู้เอากับครูชัยนะครับการฟ้อนการรำเขาอยากเอาต้นฉบับถ้าต้นฉบับก็ต้องมาที่ครูชัยแต่ถ้าเป็นการสร้างสรรค์ก็มีทั่วไปแหละครับในจังหวัดสกลนคร
ครับ อืม อ๋อ
มันจะมี2อย่างนะครับ
ครับ
ต้นฉบับก็คือเรานี่แหละเป็นอนุรักษ์เอาไว้ก็คือภูไทยนนหอมการฟ้อนภูไทยละมวยโบราณแต่ถ้าเป็นการอนุรักษ์ก็แถวมหาวิทยาลัยต่างๆเวลาเขามาเก็บข้อมูลไปเขาก็จะไปอนุรักษ์เขาจะปรุงแต่งเสริมอะไรต่างๆของเขาเข้าไป ก็เราก็ไม่ว่านั่นก็คือเป็นการสร้างสรรค์
ครับ
แต่ของเราก็คือการอนุรักษ์ผมไม่เคยว่านะครับโอ๊ยคุณเอาไปทำผิดอันนี้ก็ผิดอันนี้ก็ผิดผมไม่เคยนะครับผมจะบอกว่าถ้าผิดจากผมก็คือน้องๆเอาไป
อืม อ๋อ
สร้างสรรค์เพื่อให้เกิดความสวยงามเพื่อให้การนำสู่สายตาต่อสื่อมวลชน
ครับ
ที่แตกต่างกันออกไป นะครับผม
อ๋อ ครับผมก็เร็วๆนี้เนี่ยเห็นนะครับครูวันชัยว่าจะไปที่กรุงเทพนะครับวันไหนครับผม
ครับผมวันที่เขาจัดงานนะครับ6 ถึง 9นะครับก็จัดงานวันชนเผ่าพื้นเมืองแห่งประเทศไทยนะครับปีนี้เขาจัดที่ศูนย์มนุษยสิรินธรนะครับถนนพระบรมราชชนนีนะครับจัดตรงนั้นแต่ปีนี้อาจจะไม่ยิ่งใหญ่เพราะว่า2ปีที่ผ่านมาเนี่ยโควิดระบาด
ครับ ครับ
นะครับการระดมทุนของกลุ่มต่างๆก็น้อยนะครับปีนี้ก็เลยจัดเอาแบบเอาลงเชิญลงไปทุกกลุ่มชาติพันธุ์แต่ใช้คนไม่เยอะการแสดงก็เอา
อืม
ปีนี้ก็ให้ผมนำทีมการรำมวยโบราณนะครับของภาคอีสานตอนบนนะครับลงไปนำเสนอก็จะมีทุกๆภาคนะครับแต่ภาคอีสานก็จะเป็นมวยโบราณที่ผมจะนำลงไปนะครับการแสดงยังไม่ได้ระบุวันนะครับเพราะว่าเป็นงาน
อืม ครับ
6-9 นะครับผมอันนี้ก็กำลังประชุมกันอยู่ว่าจะให้การแสดงวันไหนพวกผมก็จะได้เดินทางไปถูกวันเพราะว่าไปหลายวันก็ด้วยที่งบประมาณด้วยที่แต่ละคนก็มีงานประจำกันอยู่นะครับผม
ครับ อ๋อมีงานประจำกันอยู่เนาะ
ครับผม
นะครับเอาละครับตอนนี้เราก็กลับมาคำถามที่ครูวันชัยนะครับอยู่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเนี่ยนะครับ ทำงานนะครับวันไหนบ้างครับ
ผมทำจันทร์ถึงศุกร์ครับผมเสาร์อาทิตย์ก็ถ้ามีอะไรต้องทำก็ต้องลงมาทำนะครับการตัดหญ้าดายหญ้าหรือการ
อืม
ดูแลอะไรต่างๆความสงบร่มเย็น
ครับ
<laughs> หลอดไฟพัดลมอะไรต่างๆน้ำประปาอะไรต่างๆซึ่งเราเป็นครูผู้ชายคนเดียวนอกนั้นก็ผู้หญิงหมดเราก็ต้องดูแลนะครับในส่วนอื่นๆก็ให้น้องๆผู้หญิงเขาส่วนเราก็ทำงานที่มันผู้หญิงเขาทำไม่ได้กัน
อืม ครับ
นะครับผม
ครับผม รู้สึกยังไงบ้างครับที่เป็น ครูผู้ชายคนเดียวแล้วมีครูผู้หญิงเยอะแยะไปหมดเลย
รู้สึกว่ารู้สึกแปลก
มีเขินไหมครับตอนแรกมันมีเขินไหมครับ
มีเขินสิครับผมเคยสอนอาชีวะมาปวชปวส
อืม
ผมก็สอนอีกรูปแบบหนึ่งเขามีหลักสูตรมีอะไรของเขาไปพอผมมาสอบทำงานที่อบต. ก็ไม่มีตำแหน่งลงเขาก็ให้ลงตำแหน่งเนี้ยตำแหน่งนี้เปิดเอาลงครับลงเพราะผมต้องการหาประสบการณ์มาตอนแรกๆไม่กล้าเลยครับเด็กอึก็ไม่กล้าไปล้างตูดให้เด็กนะครับ
อืม <laughs> อ่า อ่า
พอต่อมาเราก็มีพัฒนาการในเรื่องของเอาเห็นเพื่อนเขาทำเราเพื่อนเขาทำได้เราก็ทำได้ถึงเราเป็นผู้ชายผู้ชายก็ทำได้เลี้ยงลูกได้อะไรได้ก็ทำมาเรื่อยๆจนกระทั่งทุกวันนี้ก็ชินไปหมดทุกอย่างนะครับอยู่กับเด็กได้
ครับ อ๋อก็ถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาไปแล้ว
นะครับมี ครับเป็นเรื่องธรรมดาภาคภูมิใจหนักกว่านั้นก็คือเวลาไปอบรมทั่วประเทศนะครับเขาก็จะถูกเพราะว่าเรามีผู้ชายคนเดียว
ครับ
ถ้าไม่ใช่ผู้ชายก็เป็นเพศทางเลือกที่แต่งหญิงไปด้วยอะไรไปด้วยก็มีผู้ชายของเราคนเดียว
<laughs> อ่า ครับ
เราก็เลยเป็นพระเอกของงานเขาก็เชิญให้เป็นประธานรุ่นประธานกลุ่มก็เชิญขึ้นเวทีขึ้นไปแสดงซึ่งเราเป็นคนที่ไม่อาย
อ๋อ
สั่งอะไรได้หมดให้เราแสดงอะไรเราให้เราทำอะไรได้ทำได้หมด
ครับ อืม
ครับก็เป็นผู้นำของเขานะครับก็ภาคภูมิใจว่าตัวเองเป็นผู้ชายแล้วสามารถที่จะดูแลเด็กได้เราเป็นคนที่หน้าตาโหดนะครับแต่จิตใจอ่อนโยน
<laughs> เดี๋ยวนะครับ FC ครับมองครูวันชัยดีๆนะครับครูวันชัยบอกว่าเป็นคนหน้าตาโหดจริงๆหรือเปล่าครับเนี่ยผมเห็นครูวันชัยหัวเราะยิ้มแย้มตลอดนะฮะ
ครับ
นะครับผมไม่เห็นโหดตรงไหนนะครับ
หน้าโหดนะครับหน้าโหดเขาบอก
อ่า
<laughs> โหดที่ลูกตา
อ๋อ อ่าจริงๆแล้วนะครับอันนี้เสริมนิดนึงนะครับส่งท้ายนะฮะเห็นครูวันชัยบอกว่าเคยผ่านเวทีการร้องเพลงมาด้วย
ครับผม
ใช่ไหมครับ
<laughs> ครับผมช่วงที่เรียนอยู่ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนครป
ครับ
ีนั้นเขามีงานลอยกระทงนะครับจัดที่
ครับผม
หน้าราชภัฏนะครับมีลำน้ำผ่านนะครับก็มีการประกวดร้องเพลงนะครับก็อ๋อตอนนั้นเพลงกระทงหลงทางนะครับชายามิตรชัยโอ้โหสุดยอดมากนะครับได้รางวัลที่1ครับผม
อืม ฮะจริงเหรอครับเนี่ยโอ้โห LFC ครับ
<laughs> ถ้วยมีถ้วยนะครับมีถ้วยการันตีอยู่ที่บ้านไม่ใช่โกหกนะครับ
รางวัลที่หนึ่งเลยนะเนี่ยโอ้โห ไม่น่าเชื่อนะครับ โอ้เดี๋ยวนะครับตอนนั้นที่ไปประกวดเนี่ยประกวดครั้งแรกหรือเปล่าครับ
ก็ไม่ถือว่าเป็นครั้งแรกนะครับงานนมัสการองค์พระธาตุเชิงชุมเนี่ยทุกๆปีเขาจะประกวดนะครับประกวดผมก็ไปทุกๆงานไปกับน้องๆทีมงานหลายๆคนคือเราไปสนุกสนานเราไม่ได้ไปแข่งแย่งชิงดีกันในเรื่องการร้องเพลงคือเราสนุกเราหยอกร้องเพลงไปพอไปแล้วปรากฏว่ามันทุกๆวงการหรือเปล่าครับในเรื่องของการที่
อ่า ครับ ครับผม อืม
มีเด็กของฉันเด็กของฉันก็ต้องชนะใช่ไหมครับซึ่งเราไม่ใช่เด็กของใครเราไปในนามของชาวบ้านอะไรประมาณนี้ส่วนมากเด็กที่ได้ในงานนั้นก็จะเป็นพวกเด็กนักเรียนที่ครูบาอาจารย์เขาเป็นคณะกรรมการอะไรแบบนี้ก็ไม่ซีเรียสครับตรงนี้
อืม ครับ ครับ
ไม่ ได้ทำให้เรา บอกว่าเราไม่ต้องร้องเพลงแล้ว <laughs> แล้วเป็นประสบการณ์นะครับ
อืม
ก็ได้ที่นะครับที่2ที่3ที่2แต่ที่1ผมไม่เคยจับนะครับถ้างานนมัสการองค์พระธาตุเชิงชุมแต่ถ้างานอื่นๆเนี่ยผมก็ รางวัลที่1ผมก็อยู่ที่บ้านนะครับ
ก็คือสรุปแล้วครับรางวัลที่หนึ่งเนี่ยคือได้จากงานลอยกระทงใช่ไหมครับ
ลอยกระทงครับผม
อืม ก็อยากจะขอครูวันชัยสักนิดหนึ่งนะครับขอท่อนฮุกสักนิดหนึ่งได้ไหมครับ
ครับผม
เพื่อที่จะให้ FC เนี่ยได้ฟังเสียงอันไพเราะนะครับผม
โอ
มาเอาเพลงกระทงหลงทางได้เลยครับผม
้ ได้เลยครับกระทงหลงทางใช่ไหมครับ
ครับผมมา
<coughs> พร้อมหรือยังครับพร้อมหรือยัง
พร้อมครับ one two three
เป็นลางสังหรณ์เมื่อตอนละลอยกระทง สายน้ำไหลเชี่ยวไหลส่ง กระทงสองเราแยกทางกระทงเจ้านั้น ลองไปเหมือนใจมุ่งหวัง กระทงของพี่หลงทางลอยคว้างเหมือนใจลอยบน อ้าว
โอ้โหตบมือครับ
ครับผม
โอ้สุดยอดครับ FC ครับนะ ถ้าคุณอยากจะฟังเวอร์ชั่นเต็มนะครับให้ไปที่ช่องครูวันชัย ชาแนลนะครับมีแน่นอนนะครับผมอ่ะวันนี้นะครับแมงกะบี้ฟิล์มนะครับก็ต้องขอขอบคุณครูวันชัยมากๆนะครับที่ให้แมงกะบี้ฟิล์มนะครับได้เข้ามา
ครับ
สัมภาษณ์แล้วก็ให้เข้ามา ดูงานครับที่ครูวันชัยทำอยู่นะครับผมท้ายนี้ครับครูวันชัยฝากช่องได้เลยครับผม
ครับผม ฝากด้วยนะครับช่องครูชัย Channel นะครับผมแล้วก็ <laughs> ขอบคุณน้องแมงกะบี้แล้วก็น้องเอ็มเดอร์นะครับที่โอ้มาเป็นพี่เลี้ยงนะครับมาเป็นพี่เลี้ยงให้กับครูชัยซึ่งตอนแรกครูชัยไม่รู้จักอะไรเลยนี่เริ่มเก่งแล้วเริ่มเก่งแล้วครับแต่ไม่สามารถที่จะแซง
อืม
<laughs> แมงกะบี้กับเอ็มเดอร์ได้นะครับ
อ่า
ก็ขอเกาะนะครับเกาะแขนเกาะชายเสื้อทั้งสองท่านไปด้วยนะครับฝากด้วยนะครับวันชัยนะครับวันชัย
อ่า ได้ครับผม
Channel นะครับครูวันชัย Channel นะครับขอบคุณครับ
โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับแมงกะบี้ฟิล์มก็ต้องขอตัวจบคลิปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ